อ้าวไอ้หมอก มึงกลับมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้างอะไปฉีดวัคซีนมา เฮ้ยไอ้หมอก เป็นไรน่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยกูหยอกเล่นเว้ยโอ้ยหาเฮ้ยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย ฮะกูยิ่งเสียวๆกับมึงอยู่ <laughs> ระดับกูนี่ไม่เป็นไรหรอกแค่วัคซีนแค่นี้เองไม่มีผลข้างเคียงเลยหรอกแม่งใครไปฉีดมาแม่งไม่เห็นปกติทุกคน แหมทำไปตกใจหา ระดับกูแล้วหนังเหนียว มึงก็ทำเป็นเล่นไป ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย เฮ้ยเล่นไม่รู้เรื่องอีกแล้วมึงเนี่ย เออ แล้วนี่มึงกินอะไรมาหรือยังเนี่ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ยหมอกมึงเป็นอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเปล่า กูไม่เป็นไร ปกติดีอยู่มึงอะคิดมากอะไรวะกูก็ปกติอะ ผิดปกติตรงไหนวะ เนี่ยอาการมึงออกแล้วนี่ถ้ามึงไม่ไหวเดี๋ยวกูพาไปหาหมอนะ โอ้ยมึงนี่อะไรวะ มึงนี่อะไรของมึงวะเนี่ย กูว่ามันแปลกๆแล้วนะ เออเอายังไม่ละเออเฮ้ยเพื่อน ได้ยินกูเปล่า
อ๋อว่าไงวะ
เออไอ้หมอกนะตั้งแต่มันไปฉีดวัคซีนมา แม่งดูอาการแปลกๆว่ะ ว่ามันต้องมีผลข้างเคียงเนี่ย มันจะกัดคอกูหรือเปล่าวะนี่ กูต้องพามันไปหาหมอไหมวะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวรอดูอาการไปก่อน เดี๋ยวถ้ามันเป็นยังไงค่อยผ่านไปหาหมอ
เออ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวกูจะติดต่อกลับนะ ถ้ามันเป็นหนักกว่านี้
เออเออเออดูมันไปก่อนดูมันไปก่อน
โอเค ฮะใครวะเฮ้ย เมื่อกี้บอกว่าใครแปลกๆอะฮะเปล่าไม่มีอะไรฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่กูคุยกับเพื่อน เรื่อยเปื่อยอ่ะเออ กูหูไม่มีอะไรแปลกหรอกเออมึงกลับไปพักไปมึงยิ่งเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาไปกลับไปพัก เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ ไอ้หมอกมึงทำอะไรเนี่ย ว่างเป็นเอามากแล้วนะเว้ย ฮะ เปล่า กูปกติ อะไรมึงเนี่ยฮะ หาเรื่องกูตลอดเลยกูก็ปกติมึงเห็นกูเป็นอะไรกูแปลกตรงไหน
ถ้ามึงมีอะไรผิดปกติมึงบอกกูได้นะเดี๋ยวกูพาไปหาหมอ
เออมึงแปลกตรงไหน เออมึง
เนี่ยกูว่าแม่งแปลกๆตั้งแต่มาแล้วนะ
กูว่าจะกินนมหน่อย
เป็นอะไรมึงบอกกู
อะไรมึงอะ ไอ้หมอก มึงไปฉีดวัคซีนยี่ห้อไหนมาวะฮะ นี่มึงยังจะถามอีกเหรอว่ายี่ห้ออะไร ฮะมึงก็รู้อยู่ อ๋อโอเคโอเค รู้เรื่อง ทำเป็นถามหาเอ้ย กูเองก็รู้อยู่ โธ่ กูว่ามันเป็นเอามาก ต้องทำอะไรสักอย่าง เอ้า เอ้า มันนอนตั้งแต่ตอนไหนวะ พี่ยังเห็นมันกินนมอยู่เลย อะไรวะ กูว่าต้องเอามันไปโรงพยาบาล เฮ้ย ไอ้หมอก ไอ้หมอกมึงเป็นไรวะเฮ้ย ไอ้หมอก แล้วในห้องกูใครวะ อะไรวะ นี่มันเรื่องอะไรเหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยแล้วใครในห้องอะ แม่งเฮ้ย เอาไม่หายไปไหนวะ เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย เอ้า หายไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นไรวะ ตื่นดิ ไอ้หาเป็นไรเนี่ย มึงฝันร้ายเหรอวะ เออมึงหลอนอะไรเยอะมากเนี่ย ก็ไอ้แค่วัคซีนเองมึงจะไปกลัวอะไร กูก็ไปฉีดกับมึงกูไม่เห็นเป็นอะไร อะไร เอา เฮ้